สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีรถฮอนิวอีซูมรุ่นอันติเมตอีกหนงคันครับกับชุดแต่งฟีฟอร์มครับสเก์ตรอบขันแล้วก็ชุดแต่งเสริมอีกหลายตำแหน่งครับเตรียมพร้อมกันอีกแล้วครับพร้อมออกจอดรอแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือล้างขัดให้กับคุณลูกค้ารรเล็กบนออกนะครับตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยเอามาดูกันว่ารายละเอียดตำแหน่งที่แต่งตรงไหนบ้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นออนติเมทนะครับไฟด้านหน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟเดย์ไลท์นะครับ รับสูงต่ำอัตโนมัติ4ระดับนะครับด้านหน้าก็มีสติ๊กเกอร์รีดีไฟนะครับที่แต่งเสริมนะครับเดิมๆก็โลโก้ Isuzu โครเมียมถัดลงมาก็จะมีเขี้ยวชุดโครเมียม2เขี้ยวนะครับชุดแต่งฟีฟอร์มตำแหน่งเลขนะครับใต้เขี้ยวบริเวณที่ผมถ่ายให้ดูนะครับตรงนี้จะมี แต่งเป็นชุดคุ่มนะครับชุดนี้เป็นสีเทานะครับปกติจะมีหลายสีนะครับสีดำสีแดงแล้วแต่รุ่นที่ลูกค้าเลือกนะครับตรงนี้ก็มีหุ้มนะครับเป็นคุ้มสีเทานะครับส่วนด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตด้านหน้าที่เห็นได้ชัดนะครับมีโลโก้ฟรีโฟมนะครับ จะรักว่าชุดแต่งของปีพอมนะครับมุมด้านหน้ากันเลยครับรุ่นนี้ขนาดล้อก็จะเป็นขนาด20นิ้วนะครับรุ่นอันติเมทมาดูด้านข้างกันครับด้านข้างก็จะแต่งเสริมด้วยคิ้วล้อครับเป็นชุดแต่งนะครับคิ้วล้อสี ดำเงานะครับล้ลอแมกปัดเงานะครับขนาด20นิ้วครับด้านข้างก็จะมีจุดอุ่มขั้นบันไดครับบันไดข้างครับสูงจากขั้นบันไดก็จะมีแถบอุ่มสีดำตรงนี้นะครับเป็นลายคมดาบของคาตณะนะครับจุดอกลองปีบอมนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกมองข้างนะครับเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวของ m o x นะครับเบาจับประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนความหรูหราขอบกระจกนะครับเป็นเกรดอันติเมทก็จะเป็นเงาชุดโครเมียมนะครับปกติถ้าเป็นรุ่น Active ก็จะเป็นสีดำ แต่งเสริมด้วยคิ้วกันสา์บนกระจกครับราคารอหลังก็จะมีคิวลรอนะครับส่วนอีกตำแหน่งก็คือสเกิร์ตส่วนของด้านท้ายนะครับสเกิร์ตท้ายนะครับพร้อมท่อหลอกอีกสี่ท่อครับทั้งหมดพร้อมกับโลโก้ดีดีไฟด้านหลังนะครับ ัดจาก r e d e f i ก็จะเป็น Mew X นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดหุ้มสีดำนะครับพร้อมกับโลโก้ Mew X เป็นสีเงินนะครับหรือสีขาวมุกเลยขึ้นมานิดนึงที่ป้ายท้ายนะครับเป็นชุดหุ้มสีดำนะครับเป็นชุดแต่งนะครับตรงนี้โลโก้เดิมๆครับเป็นชุดโครเมียมของนิสสุครับ เลยจากชุดอิซุสุก็จะมีชุดทุ่มอีกครับเดิมจากไฟท้ายลมดำนะครับเดิมๆก็จะมีชุดหุ่มสีดำตลอดในเครับสวยงามมากครับถัดจากไฟท้ายและชุดหุ่มตรงนี้จะก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับที่เป็นสีดำนะครับนี้ก็เป็นชุดแต่งเสริมเหมือนกันครับ งามมากครับพร้อมโลโก้ฟรีพรอมนะครับมุมด้านข้างกับ45องศาจากด้านหลังนะครับสวยงามมากครับตัวนี้เป็นกับเคลื่อน2ล้อนะครับ ด้านหน้ากันอีกรอบครับสวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมุมเสให้ดูครับรูหรามากครับมุมด้านหน้ากันอีกรอบครับเพื่อคุณลูกค้าดูพร้อม เพื่อตัดสินใจนะครับสามารถทักกันเข้ามาได้ครับผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับมาดูมุมด้านข้างแบบเต็มๆกันอีกสักรอบครับกับมมมด้านข้างครับสวยงามมากครับ เป็นสีขาวมุกครับตัวนี้เกรดอันติเมตก็จะมีกล้องเอดัสด้านหน้านะครับโอเคนะครับหากใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดซับสไคร b e ด้วยเพื่อดูคลิปตัดไปนะครับว่าจะมีรถรุ่นไหนออกจากโชว์รูมอิซูซุหาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับมีรถแต่งที่พร้อมคิวส่งมอบกันเยอะมากครับช่วงนี้คิวกันแน่นๆนะครับใครสั่งใครจองก่อนก็รับไปก่อนเลยครับ จะถ่ายให้ดูครับด้านข้างก็จะมีแจ็คโฟรจอดร,รอพร้อมส่งมอบเช่นเดียวกันครับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรอเลือกของคุณลูกค้านะครับตัวนี้ก็เป็นคิวถัดไปนะครับออนิวอิซุมิเอ็กซ์ี2021ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ